ให้ถูก
อืม
แต่เราไม่ต่อเนื่องเอง ไม่เข้าใจ คนอยู่กับท่านต่อเนื่องจะไม่ได้อธิบาย รู้ว่าท่านหมายถึงอะไร เห็นไหมนานๆทีเรามาเอาปุ๊บเอาไปปุ๊บ บางคน3 เดือน4 เดือนกลับมาอีก เราก็จำไม่ได้ไม่รู้ให้ใครไปบ้าง
อืม
ไอ้นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็รู้เอง
อืมอืม
นะ
อืม
ก็ถูกนะ
อันนี้ก็ช้า
แต่มันนาน
อ่าใช่
เห็นไหม บางคนก็บริกรรมอยู่อย่างนั้นแหละ เดินอยู่อย่างนั้นแหละ มีสติอยู่งั้น ก็ไม่รู้จะทำไปถึงไหน ทำไปแล้วก็ไม่เห็นอะไรก็มีแต่สตินะ เอาก็มันทำอยู่ไงก็เห็นอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ขาดปัญญา เห็นไหม ไม่เข้าใจว่าท่านให้ทำเพราะอะไร ท่านก็ไม่ได้อธิบายหรอก นั่งไปเดินจงกรมท่านบอกนั่งสมาธินั่งเพื่ออะไรล่ะ
อืม
บางคนก็เข้าใจนั่งไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็รู้เองรู้อะไรบางคนก็ตีไปหน่อยเห็นนู่นเห็นนี่ไปแล้วทีนี้ ออกทะเลแล้ว นะ เห็นไหมก็ไม่เข้าใจ เพราะไม่มีปัญญา มันมีหลายนะแบบมีปัญญาแบบไม่มีปัญญา แบบมีปัญญาปุ๊บเขารู้ปุ๊บเขาอ๋อเลย เห็นไหมเหมือนอาจารย์ ท่านให้นั่งทำไมพอนั่งไปปุ๊บอ๋อแล้วรู้แล้วต่อไปมันก็ไม่นั่งแล้ว มันรู้แล้ว โอ้ท่านให้ดูทุกข์ ไม่ได้นั่งไปเพื่อจะตรัสรู้อะไรนะ นั่งเพื่อให้มันเกิดทุกข์
อืม
เวลาทุกข์แล้วใครเป็นทุกข์นี่ท่านให้ดูอย่างนี้นะ ขาเป็นทุกข์ก้นเป็นทุกข์หรือใจเป็นทุกข์นี่ความหมายของท่าน ไอเราซื่อบื้อ โอ้นั่งโอ้จะฆ่าแล้วทุกข์ก็ทนอยู่อย่างนั้น ไม่เข้าใจ ใช่ไหมนั่งเป็น10 ปีมันก็ไม่รู้เรื่อง อาจารย์โอ้ยถ้ารู้อย่างนี้อยู่เฉยๆมันก็ทุกข์แล้วนั่นให้มาดูตัวทุกข์นี่แหละ เห็นไหม ทุกคนอยู่เฉยๆถูกไม่ต้องไปเดินให้มันทุกข์ไม่ต้องไปนั่งให้มันทุกข์หรอกเห็นไหม ทุกคนนะไม่มีใครไม่ทุกข์หรอกให้ดูตัวนั้นหรอก ไอ้ทุกข์นี่มันมาจากไหนเห็นไหม นั่นแหละ มันทุกข์ได้ยังไงนะ มันทุกข์ที่ไหนล่ะนะ มันทุกข์ตรงนู้นหรือมันทุกข์ตรงนี้เนี่ยท่านให้หาอย่างนี้นะ เนี่ยพอหาเจอเอาที่ไหนได้มันมาอยู่ตรงนี้ที่ใจ พอเรารู้ที่เราก็เฝ้าดูที่นี้สิเห็นไหม เหมือนกับเณรน้อยสอนนะสอนพระเถระ เณรน้อยสอนพระเถระบอกว่าให้ปิดหูปิดตาปิดจมูกนะ ให้มาเฝ้าดูตรงที่ใจใจ เยี่ยมันจะออกมาตรงนั้นแหละ เห็นไหมทำมันน้อย ก็เหมือนกันทุกข์มันเกิดตรงที่ใจ โมโหโทโสเกิดที่ใจนะ พอเรารู้อย่างนี้เราก็เฝ้าดูมันโอ้มันผุดขึ้น เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ผุดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับ ไม่จำเป็นต้องไปดับมันเลยมันดับของมันเอง เพียงแต่ว่าอย่าไปปรุงมัน อย่าเข้าไปเอาฟืนไปใส่มันท่านบอก เข้าไปปรุงมัน น่ะมันเกิดแล้วมันก็ดับของมันเองโดยธรรมชาติ เห็นไหมท่านบอกทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะ โมโหเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราไปทำอะไรไม่ได้ จะให้มันไม่เกิดก็ไม่ได้มันต้องเกิด เราจึงรู้ว่านี่คือโมโหเห็นไหม ไม่ใช่ว่าโอ้ยเป็นพระอรหันต์โมโหก็ไม่มีโมโหมันผุดขึ้นแต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน อารมณ์เกิดขึ้นแต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน แค่มันผุดขึ้นมาให้เรารู้ว่านี่ฉันโมโหแล้วนะ ฉันกำลังโกรธแล้วนะฉันกำลังหลงแล้วนะฉันก็อยากนะเนี่ย ถ้าเราไม่เอา มันก็จบ คือไม่ยึดมั่นในสิ่งที่มันปรากฏขึ้นนะ ผู้ยึดใครจิต
อืม
จิตไม่ยึดก็หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นแล้ว หลุดจากยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิด เนี่ยท่านบอกไฟโทสะไฟโมหะก็พวกนี้แหละ มันกำลังเผาผลาญเราอยู่
อืม
เราอย่าไปจับอย่าไปยุ่งกับมัน มันเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมัน เราเข้าใจพระอรหันต์ คงไม่มีอารมณ์ ไร้ความรู้สึก เราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆมันมีอะไรมีความรู้สึก มันของขันธ์เนี่ย ตราบใดที่มีขันธ์มันก็ต้องมีความรู้สึกมีเจ็บมีปวด มีอารมณ์ ลองเอาเข็มไปแทงพระอรหันต์สิ หลงโอ้เหมือนกัน เห็นไหม เอายาหม่องไปป้ายตาพระอรหันต์สิ น้ำตาไหลเยิ้มหมดเห็นไหมนั่นแหละขันธ์ของท่าน ขันธ์ของเราเป็นไงขันธ์ของท่านเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าท่านไม่ยึดขันธ์เท่านั้นธาตุสี่ขันธ์ห้า ท่านรู้เฉยๆแล้วท่านก็ปล่อยวางโอ้มันทุกข์เนาะ โอ้ยมันลำบากเนาะโอ้ยมันหิวเนาะท่านก็รู้เหมือนกับเรารู้นี่แต่ท่านปล่อยวาง แต่ของเรายึดมั่นโอดครวญ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะของท่านปล่อยเลยนะ ช่างมัน
อืม
ท่านไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปวุ่นวายกับมันท่านสงบ นี่แหละจิตพระอรหันต์เป็นอย่างนี้
อืม
เนี่ยเราต้องเข้าใจ กิริยาบถของกายของจิต มันทำงานคนละส่วนกันนะ กายก็ทำส่วนหนึ่ง ก็ขาดผู้รู้ไม่ได้ ผู้รู้ก็ขาดกายไม่ได้ พึ่งพาซึ่งกันและกัน จึงเกิด คุยกันได้ พูดออกมาได้ สื่อสารกันได้ ว่านี่คือสุข นี่คือทุกข์ เอาแค่มาสื่อสารกันได้ พอมาเข้าใจว่าทุกข์เป็นยังไง สุขเป็นยังไง เห็นไหม ถ้าไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ เราจะสื่อสารได้ยังไงล่ะ
อืม
เราต้องรับรู้พวกนี้นะ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่ <laughs> เห็นไหม แม้อย่างนั้น ไปเหยียบ ตะปู ตะปูก็ปักทิ่มขาสิ ไปเหยียบกองไฟ ไฟก็ไหม้ขาสิ ไปยืนอยู่อย่างนั้น มันไม่มีรู้สึก เพราะอะไร กูเป็นพระอรหันต์นะ มันก็ไหม้ขาตายสิ มันไม่ใช่ มันต้องรู้สึก เห็นไหม มีคนถามหลวงตา หลวงตามหาบัว นะ พระอรหันต์เคี้ยวหมากบ่ <laughs> พระอรหันต์ดูดบุหรี่บ่ เห็นไหม ขันธ์มันเป็นอย่างนั้น นะ
อืม
ก็มีคนมโนภาพอยู่คนหนึ่งนะ ติดยาบ้า อาจารย์เขาบอกติดยาบ้า ผมไม่ได้ติด ไม่ติดเลย ขันติดมัน โอ้ย ไอ้นี่ไปใหญ่แล้ว <laughs> ดูมันพูด ขันติดมันบอก โอ้ย โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง มันก็ถูกของมันนะไอ้นี่ เราก็เถียงกันไปนะ มันคิดได้แค่นี้บอก นี่เหรอ เห็นไหม อาจารย์ไล่หนีจากวัดเลย <laughs> ไปไปไปอาจารย์บอก
ขันติโอ้โห
มันมีเยอะสารพัน ก็อีกคนหนึ่งมาฝึกเหมือนกัน
อืม
ฝึกปฏิบัติธรรม ทำงานอะไร กรีดยางครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้กรีดเพราะอะไร กรีดไปก็ไม่ใช่ของผม อ้าว ทำไมไม่กรีด เอายางนี่ไม่ใช่ของผม กายนี่ก็ไม่ใช่ของผม มันบอก โอ้ มันคิดไปไง อาจารย์บอก นั่นมึงจะกินข้าวหรือ ถ้ากายนี่ไม่ใช่ของมึง
อืม
เห็นไหม นั่นมันหลงไปถึงขนาดนั้นบอก
อืม
มันคิดเอา อันนี้ดีๆ มันคิดเอาหมด อันนี้ชั่วๆมันไปเอาหมด เห็นไหม คิดสิ่งดีนะ เอาแต่สิ่งที่ชอบ นะ
อืม
สิ่งที่ผิดไม่เอา มันแปลกนะคนเนี่ย
อืม
พูดทีไรนึกถึงหลวงพ่อชา <laughs> นึกถึงอยู่เรื่อย เห็นไหม ท่านบอกให้ปล่อยวาง
อ๋อ
บอกลูกศิษย์ท่าน มันก็วางเฉยๆ มันไม่ทำอะไรเลย เห็นไหมล่ะ ท่านก็บอก ทำไมไม่ทำ เอ้า ก็บอกให้ผมปล่อยวาง นั่นมันก็ถูกของมันนะ เห็นไหม
อืม
โอ้ย คนมันซื่อ มันโง่ถึงขนาดนั้น โง่คนมันบอก เห็นไหม นี่มันตีไปความหมายไปอย่างนั้น ไปเถียงมันก็ไม่ได้เพราะเราบอกให้ปล่อยวาง <laughs> วางของเขาก็คือวางไม่ทำอะไรเลยเอาไหม วางของท่านคือวางที่ใจ ปล่อยวางที่ใจเด้อ แต่ทุกกายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เห็นไหม ใจไม่ยึดมั่น กายทำอย่างไงทำอย่างไงเห็นไหม ไอ้ตัวยึดมั่นน่ะพาเราไปภพไปชาติ คนยึดไม่ใช่กายนะ จิตต่างหากมายึด เห็นบางคนไม่เข้าใจตามตำรา มีพระองค์มาถามอาจารย์ ท่านจับเงินมันอาบัตินะ อาจารย์บอกเออใช่ เห็นไหมไม่รู้จะตอบไงคัมภีร์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอาจารย์บอกเอ้า กิเลสมันเกิดที่ไหนล่ะเกิดที่เงินนี่บ่หรือเกิดที่มือบ่ มันเกิดที่ไหนมันเกิดที่ใจนะ ใจไม่ได้จับ เห็นไหมกิเลสมันเกิดตรงนี้ ไม่ได้จับเงินปุ๊บกิเลสอยู่ในมือกิเลสอยู่ในเงินไม่ใช่ เงินมันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยนะ มือก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยใจต่างหากเรา เป็นพิษเป็นภัย เห็นไหมไปโทษมือ มือมันพูดได้กูไม่รู้เรื่องหรอกกูจับอะไรกูจับได้หมด มึงต่างหากเป็นผู้ยึดเห็นไหม ไอ้ตัวจิตตัวใจเนี่ยเป็นผู้ยึดนะ ผู้ปล่อยวางก็คือใจ ถ้าวางที่ใจได้ปุ๊บจับไปมันก็ไม่ผิด เพราะเราไม่มีเจตนาเห็นไหมท่านบอก เห็นไหมพระอรหันต์หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาท่านก็จับเงินนะ หลวงตามหาบัวอย่างนี้พระอรหันต์หลายรูปท่านจับ
อืม
ไอ้เราไม่เข้าใจเคยอ่านมาโอ้ พระไม่ให้จับพระจับเงิน มันก็ถูกไอ้พวกมีกิเลส ท่านกันสำหรับพวกมีกิเลสไม่เข้าใจธรรมะ
อืม
ถ้าพวกเข้าใจธรรมะมันจับอะไรท่านก็ไม่ผิด มือเป็นคนจับ มือมันไม่ตกนรกไม่ตกสวรรค์หรอก ใจต่างหากหรอก ไอ้ผู้ขึ้นสวรรค์ไอ้ผู้ตกนรกคือใจ เห็นไหมตายไปก็เผา สู่ดินหมด นะ กายมันไม่รู้ว่าผิดหรือถูกหรอก มันทำเพราะจิตไปสั่งมัน เห็นไหม เราฆ่าคนอย่างนี้ปุ๊บมือมันบอกว่าคุณจะฆ่าไหม จิตต่างหาก สั่งบอกไปฆ่า ไอ้ตัวนี้ก็ไป มันไม่รู้เรื่องหรอกไอ้ตัวนี้ เวลาตกนรกไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ตก ไอ้ตัวจิตต่างหากไปตกนรก นี่เห็นไหมมันแยกท่านจะบอกให้แยกจิตกับกายออกจากกัน กายไม่รู้เรื่องหรอก เรามาปฏิบัติธรรม มานั่งสมาธิมาเดินจงกรมกายมันก็ไม่รู้เรื่อง มันไม่ไปมรรคผลนิพพานกับเราหรอกกาย
อืม
ท่านจะบอกให้แยกกายออกจากกัน เอาไปมาโอ้ที่ไหนล่ะปฏิบัติเรื่องจิตล้วนๆเห็นไหม พุทธของเรามีเกียรติเรื่องจิตจิตวิญญาณนะ
อืม
เอาจิตปฏิบัติจิตยึดจิตปล่อยจิตวาง เห็นไหมท่านบอกจิตหลุดพ้นจากอุปทานจากการยึดมั่นถือมั่นท่านไม่บอกว่ามือ ยึดเพราะการยึดมั่นถือมั่นท่านไม่บอกนะท่านบอกว่าจิต
ใช่
ยึดมั่นถือมั่น อุปทานในการยึดมั่นถือมั่น
อืม
ท่านไม่บอกมือยึดมั่นถือมั่น เห็นไหม มันไม่เกี่ยวกันเลย นั่นแหละเราจะรู้เลยที่ไหนเราไม่เกี่ยวกับกายแต่อาศัยกายปฏิบัติเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจว่าเป็นกายเป็นของเรา
อืม
ในเมื่อเราบอกว่ากายเป็นของเราปุ๊บท่านก็บอกอ้าวนั้นเอากายปฏิบัติ เห็นไหมเราก็ได้เดินจงกรมนั่งสมาธินะ บางคนไม่รู้ก็เดินอยู่ทั้งวันทั้งปีมันก็ไม่รู้อะไรเลย นั่งอยู่ทั้งปีก็ไม่รู้อะไร เพราะขาดปัญญา
อืม
คนมีปัญญาปุ๊บทำปุ๊บโอ้รู้แล้วข้ามเลย นี่ไปที่จิตแล้ว
อืม
จิตส่งออก
อืม
จิตเป็นทุกข์ จิตเป็นสุข จิตวุ่นวาย
อืม
จิตสงบจิตระงับน่าเขาไปทางสูงแล้ว คนมีปัญญา เนี่ยมันต่างกันตรงนี้
อืม
คนไม่เป็นปัญญาก็งมเข็มในมหาสมุทรอยู่อย่างนั้นไปไม่เป็น เดินทั้งวันทั้งปี เดินเพื่ออะไรก็ไม่รู้นั่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อจะตรัสรู้นะ <laughs> เดินเพื่อจะตรัสรู้ หนักเข้าไปอีก
ค่ะ
สอนคนนี่สอนยากนะ ยากจริงๆนานาติตัง
อืม
<laughs> มันต่างคนต่างคิด พอสอนไปอย่างนึงคิดไปอย่างหนึ่งสอนอย่างนึงคิดไปอย่างหนึ่ง นะเอาเสีย กับมนุษย์ ไม่น่าเรียกมนุษย์ <laughs> พอประมาณ <laughs>
ใช่โอ้